ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ อาการท้องผูกเป็นปัญหาที่เกิดได้กับทุกคน ไม่ควรปล่อยให้เรื้อรังนะคะ แต่จะทำอย่างไรนั้นไปฟังคำแนะนำจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ อาจารย์คะท้องผูกคืออะไรคะ
ท้องผูกเนี่ยหมายถึงภาวะที่เราขับถ่ายน้อยกว่าปกติครับ โดยปกติคนเราจะถ่าย มากกว่าประมาณ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ว่าไม่เกิน สาม ครั้งต่อวัน หรือเป็นภาวะที่เราถ่ายแล้วรู้สึกไม่สุขสบายครับ เช่นต้องเบ่งเยอะ
ค่ะ
อุจจาระแข็งมาก ต้องใช้นิ้วล้วงช่วย ต้องสวนช่วย อาการต่างๆเหล่านี้รวมกัน หรืออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็เรียกว่าท้องผูกครับ
ค่ะแล้วมันมีสาเหตุไหมคะอาจารย์อาการท้องผูก
โดยทั่วไปท้องผูกเนี่ยมักเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของการทำงานของตัวลำไส้ใหญ่ที่อาจจะบีบตัวช้าลงเคลื่อนไหวช้าลงครับ เปลี่ยนแปลงตามอายุ เปลี่ยนแปลงตามอาหารที่เรารับประทาน แต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยๆ
ค่ะ
สักน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นโรคอื่นๆที่มาทำให้ลำไส้เราทำงานผิดปกติ เช่นมีการอุดกั้นจากมะเร็งลำไส้ใหญ่ หรือลำไส้เคลื่อนไหวช้าจากภาวะไทรอยด์ต่ำ ดังนั้นถ้าเป็นผู้สูงอายุมีน้ำหนักลดเยอะๆ มีประวัติครอบครัวเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้ใหญ่ หรือว่าถ่ายเป็นเลือดเนี่ยอาจจะต้องระวังควรหาสาเหตุอย่างอื่นเพิ่มเติมก่อนที่จะบอกว่าเป็นภาวะท้องผูกเรื้อรังครับ
ทีนี้ค่ะอาจารย์มีคนใช้ยาระบายกันบ่อยมากค่ะเวลาท้องผูกมันอันตรายไหมคะ
ยาระบายที่มีเราใช้กันในประเทศไทยปัจจุบันทุกตัวปลอดภัยนะครับ เพียงแต่ว่าแต่ละตัวก็อาจจะมีผลข้างเคียงที่ต่างกัน
ค่ะ
บางตัวถ้าเราใช้ซ้ำๆบ่อยๆ อาจจะทำให้เกิดภาวะติด เราต้องใช้ปริมาณเพิ่มขึ้น เช่นในยาระบายกลุ่มที่เป็นยากระตุ้น ยาระบายกลุ่มอื่นๆ ส่วนใหญ่มักปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้ติดครับ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้อาจารย์ฝากถึงวิธีป้องกันภาวะท้องผูกค่ะ
ก็วิธีหลักๆเลยครับ เราอยากทำให้อุจจาระไม่แข็งและลำไส้เราเคลื่อนไหวดี สิ่งที่ช่วยได้ก็คือ หนึ่ง อาหาร รับประทานอาหารที่มีกากใยคือผักผลไม้เยอะๆ รับประทานน้ำเยอะๆครับ คือมากกว่าประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อวัน ทำให้ลำไส้เราขยับเยอะๆ ด้วยการออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกายเยอะๆครับ อ่า แล้วก็สุดท้ายทำการขับถ่ายให้เป็นนิสัย ก็คือถ่ายให้ตรงเวลา มีเวลาที่เหมาะสมสำหรับเรา จะเป็นช่วงเช้า ช่วงกลางวัน ช่วงกลางคืนที่เราชอบก็ได้ แล้วก็ถ้าเราปวดถ่ายอุจจาระเนี่ยไม่อยากให้กลั้นให้รีบไปถ่ายในเวลาที่เหมาะสม ลำไส้เราจะได้คุ้นเคยครับ
ขอบคุณอาจารย์สำหรับคำแนะนำดีๆมากเลยนะคะ ชวนกันไปออกกำลังกายรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน